เมนูมื้อนี้เราก็สิเฮ็ดหมูแดงนะครับ แบบง่ายๆ โอเคเทื่อแรกคือการแล้วก็ไปเมืองเขามา ว่าเฮ็ดอันใด เราสิมาเฮ็ดหมูแดงนะครับ ไปติดตามรับชมกันเลยครับ ขั้นตอนการทำหมูแดงนะครับ เราก็จะมีนะครับหมูเป็นสันในนะครับ แล้วก็กระเทียมสับแล้วก็รากผักชีนะครับ แล้วก็มีผงพะโล้นะครับ ผงตัวนี้นะครับ แล้วก็สีผสมอาหารเป็นสีส้มแดงนะครับ นะครับ สีส้มแดงนี่นะครับ นะครับ ไปดูวิธีการทำกันเลย ผมกับเทื่อแรกคือกันนะครับ เรามาทำไปพร้อมกันเลยนะครับ เอาละครับ วิธีการหมักนะครับ เราก็ใส่น้ำตาลนะครับ ใครจะเป็นน้ำตาลทรายขาวหรือน้ำตาลทรายแดงก็ได้นะครับ แต่ผมใช้เป็นน้ำตาลทรายแดง น้ำตาลหนึ่งช้อน โต๊ะ สองช้อนโต๊ะ สามช้อนโต๊ะครับ เกลือนะครับ หนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็ครึ่งช้อนโต๊ะครับ ผงชูรสนะครับ แล้วแต่ชอบเลยนะครับ ครึ่งช้อนโต๊ะครับ ผงพะโล้นะครับ ใส่หมดซองเลยนะครับ แล้วก็ใส่สีผสมอาหารลงไปนะครับ กระเทินนะ ใส่เบิดเลย มันนิดเดียว แล้วก็ใส่น้ำอุ่นหรือน้ำร้อนนะครับ ลงไปละลายเครื่องปรุงนะครับ นิดนึงนะครับ อย่าใส่เยอะนะครับ ครับ คนส่วนผสมให้เข้ากันนะครับ พอส่วนผสมเราละลายแล้ว
เราก็ใส่เนื้อหมูลงไปในน้ำหมักของเรานะครับ ใส่ลงไปเลยครับ
ใส่หมูเสร็จปุ๊บ นี่แล้วก็ใส่กระเทียมรากผักชีลงไปนะครับ ถ้ายังไม่ใส่ก็ได้นะครับ แต่ผมใส่ ก็หมักทิ้งไว้ชั่วโมงหนึ่งนะครับ ชั่วโมงหนึ่งขึ้นไป นะครับ จะเอาไปแช่ตู้เย็นไว้ก็ได้นะครับ ไปครับ ไปหมักรอไว้นะครับ หนึ่งชั่วโมง
ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงนะครับ เราก็นำหมูนะครับมาอบนะครับ ผมจะเร่งไฟจนสุดเลยนะครับ ส่วนเวลาจะตั้งไว้ที่ สี่สิบ นาทีนะครับ แล้วก็อย่าลืมใส่น้ำตาลนะครับ ประมาณ ห้า ช้อนโต๊ะ เพื่อซอสของเราจะได้มีรสชาติหวานครับ ส่วนน้ำราดหมูแดงนะครับ เราก็จะเอามาตั้งไฟนะครับ เคี่ยวนะครับ แล้วก็เตรียมน้ำมันสำปะหลังนะครับ เพื่อที่จะให้น้ำราดของเราเหนียวข้นตามที่ชอบนะครับ เติมน้ำเปล่าลงไปด้วยนะครับ ค่อยๆใส่น้ำแป้งมันสำปะหลังลงไปนะครับ แล้วก็เคี่ยวดูนะครับว่าชอบเหนียวมากเหนียวน้อยตามต้องการเลยนะครับ